Arsenal สยามสวัสดีครับผมเจอกันในสรุปข่าวอาร์เซนอลประจำวันนี้นะครับวันที่ 14 มีนาคม 2568 เป็นยังไงกันล่ะกับการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปกับรอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ไปเจอกับทีม เรอัลมาดริดสมใจอยากเลยนะครับคือไม่ได้ว่าสมใจอยากหรอกแต่ว่าพอมันดูเส้นทางแล้วเนี่ยถ้าหากว่าให้เปรียบเทียบระหว่างมาดริดกับแอตมาดริดใช่ไหมยังไงแอตมาดริดมันก็ยากกว่าเรอัลมาดริดนะครับไม่ใช่ว่าแข็งแกร่งแต่ว่าด้วยเรื่องของสไตล์รูปแบบการเล่นถ้าคุณได้ดูเกมที่2มาดริดเจอกันคุณจะเห็นว่าโอ้โหเรอัลมาดริดขณะที่ว่ามีเกมรุกเยอะแยะขนาดนั้นนะระดับพระกาฬเนี่ยยังเจาะแอตมาดริดไม่ได้เลยนะครับเล่นกันได้ดีแข็งแกร่งมากๆแต่ว่าพอไปอยู่ในช่วงของการดวลจุดโทษสุดท้ายทุกอย่างมันก็ ไปเป็นใจให้กับมาดริดทั้งหมดเลยนะครับมีการพูดถึงเรื่องของประเด็นลูกจุดโทษที่ฮูเลียน อัลวาเรสยิงเข้าไปว่าเอ้ยมันฟาวไม่ฟาวยังไงเป็นจังหวะเดียวหรือ2จังหวะก็ถกเถียงกันไปแต่ว่าถ้าเราดูจากปฏิกิริยาของอัลวาเรสนะก็จะเห็นว่ามันเขาก็ดูนิ่งๆนะครับเขาดูเหมือนกับว่ายอมรับว่ามันเป็น2จังหวะจริงๆนะครับก็เลยทำให้เรอัลมาดริดนะครับชุดขาวผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายมาเจอกับอาร์เซนอลของเรานะครับเกมกับ PSV เนี่ยผมไม่ได้ทำหลังเกมนะเพราะว่าเหมือนที่บอกแล้วว่ามันเกมสกอร์ค่อนข้างขาดนะครับแล้วก็พอเห็น line up กับการลงเล่นแบบตัวจริงแล้วก็แบบ มันยังวัดผลอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะแล้วก็ที่ตลกก็คือว่าแนวรุกด้านบนของเรา3คน มิเกลเมโน่นะครับเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าไม่พอเนาะราฮิมเล่นเป็นมิดฟิลด์เล่นเป็นตัวรุกไม่พอ อิรันเทนี่ก็โดนผลักดันมาเล่นเป็น แบบวิงอีกด้วยนะครับเป็นปีกอีกด้วยก็เป็นอะไรที่ดูตลกตลกหน่อยเพราะว่า อาร์เซนอลมีปัญหาเรื่องของนักเตะอาการบาดเจ็บเยอะเหลือเกินแต่เดี๋ยวพอเข้าสู่เดือนเมษายนก็จะได้บูคาโยซาก้ากลับมาอีกคนหนึ่งค่อยมาดูอีกทีว่าโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของ UCL เป็นยังไงนะครับเพราะว่าเรื่องของ UEFA Champions League เนี่ยเราก็วิเคราะห์กันไปคร่าวๆแล้วว่าเอ้ยเราต้องมาเจอกันกับทีมมาดริดนะหรือมาดริดนะแล้วก็ให้นักเตะของเราที่หายจากการบาดเจ็บนั้นกลับคืนสนามได้ถึงจะดูโอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไปว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ทีนี้เราไปกลับไปดูกันก่อนนะครับว่าศึก UEFA Champions League ที่รอบ8ทีมนั้นมีใครผ่านเข้าสู่รอบต่อไปยังไงกันบ้างนะครับความน่าสนใจของรอบ8ทีมก็คือว่าปรากฏว่า ทีมลิเวอร์พูลนะครับที่แพ้ให้กับปารีสเนี่ยก็ มีเสียงบ่นค่อนข้างเยอะเลยเหมือนที่เราได้คุยกันครับว่าเฮ้ยทำไมทีมอันดับหนึ่งต้องจับมาเจอกันกับทีมใหญ่อย่างปารีสเลยก็เป็นเพราะว่าในรอบลีกเนี่ยปารีสเขาทำผลงานได้ไม่ดี เขาเลยต้องจับมาเจอลิเวอร์พูลก็แค่นั้นเองถ้าปารีส ทำงานได้ดีก็มีโอกาสที่จะเจอทีมที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะครับอันนี้มันก็เป็นผลสำหรับผมนะผมได้ว่าผมโอเคนะเพราะว่า มันคือการ ใช้ความเก่งของแต่ละทีมลงเล่นในรอบลีกไปเลย นะครับถ้าคุณเอาเป็นรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมันมีโอกาสที่ถ้าคุณรู้ว่ารอบต่อไปจะต้องเจอกับมีโอกาสเจอกับทีมทีมนี้เนี่ยมันอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรหลีกเลี่ยงกันได้อย่างเช่นอันดับ1เจออันดับ2อันดับ2เจออันดับ1อะไรเชิงประมาณนี้ดังนั้นรอบ8ทีมสุดท้ายตอนนี้อาร์เซนอลเจอกันกับเรอัลมาดริดนะครับปารีสเจอกันกับทีมแอสตันวิลล่าซึ่งก็วิลล่าก็มาได้ดีนะแต่ว่าวิลล่าเองก็รอบ16ทีมเจอกันกับคลับบรูชที่ไม่ได้แบบหนักหนาอะไร อีกสายหนึ่งก็คือเป็นบาร์ซ่าเจอกันกับดอร์ทมุนด์บาเยิร์นเจอกันกับทีม อินเตอร์มิลานดูทรงตอนนี้แล้วเนี่ยถ้าหากว่าอาร์เซนอลผ่าน เรอัลมาดริดไปได้จริงๆนะครับมีโอกาสจะเข้าชิงสูงมากๆนะเพราะว่าทีมที่อยู่ข้างหน้าเราทั้งหมดคือทีมที่เล่นเกมรุกเป็นหลักเลย นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันว่ามันจะมีโอกาสยังไงวันนี้ผมจะขออนุญาตลุยข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ premierleague อังกฤษให้มันหมดนะเพราะว่าเราไม่ได้อัพเรื่องของ premierleague อังกฤษคอนเทนต์ที่น่าสนใจอีกหลายคอนเทนต์ที่มีอยู่แล้วก็เตรียมเอาไว้นะครับแต่ว่าเหมือนเดิมนะวันนี้คือวันที่14ใช่ไหมครับผมวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับผมกับการปิดรับเสื้อ third kit นะครับของ Arsenal สยามนะใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะทางกล่องข้อความของ Facebook Fanpage ของ Arsenal สยามนะครับตอนนี้ถูกปรับให้เป็นภาษาไทยไปแล้วเพราะว่าภาษาอังกฤษปรากฏว่าโดน ฝั่งของ Facebook เขาแจ้งนะครับแจ้งเตือนมารัวๆกันเลย นะครับใครสนใจก็ สอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Arsenal สยามผมกำลังอยู่ในระหว่างเดินทางไป หัวหินนะครับพอดีได้จ็อบมาเกี่ยวกับ รีวิวเส้นทางนิดหน่อย <laughs> จริงๆมันเป็นเส้นทางการบินนะครับแต่เนื่องจากว่า ทีมงานเนี่ยเอานางแบบไปด้วยเราก็เลยจำเป็นต้องเสียสละ ที่จะเดินทางแบบปกติไปก่อนแล้วตอนบินกลับเนี่ยค่อยขึ้นเครื่องกลับพร้อมกันหมด <laughs> ก็สนุกดีครับได้เดินทางรถไฟด้วยนะครับเครื่องบินรถไฟเครื่องบินเรือเมล์รถไฟนะครับทำเกือบหมดแล้วตอนนี้สนุกไปอีกแบบหนึ่งโอเคสู่เรื่องราวของเรานะครับวันนี้มีเรื่องของอะไรกันบ้างใช่ไหมเรื่องแรกเป็นเรื่องของการที่อาร์เซนอลจะเสริมกองหน้าตัวเป้าอย่างเดียวเนี่ย อาจจะไม่ใช่คำตอบ เราบอกว่าเราต้องการกองหน้าใช่ไหมเข้ามาเสริมทำให้ทีมมันจบสกอร์ให้มันทำประตูได้แต่ในแง่ของความเป็นจริงเขาบอกว่าเฮ้ยการที่อาร์เซนอลจะเอานักเตะกองหน้าคนนึงเข้ามาทีมตอนเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่ครับเพราะว่าอาร์เซนอลกำลังอยู่ในสภาวะของ ทีมที่ต้องเหมือนต้องต่อยอดไปอะไรกันใหม่เดี๋ยวเราสู่กันฟังเป็นยังไงนี่นะเสื้อสีดำทองของเราเติร์ดคิดนะครับใครสนใจติดต่อที่กล่องข้อความของ Arsenal สยามปิดรับจนถึงวันที่15มีนาคมนี้นะครับใครที่ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอาจจะทำรอบ2อีกทีหนึ่งแต่ว่าขอให้รอบหนึ่งมันเสร็จให้หมดกันก่อนให้เห็นของจริงว่ามันดีไม่ดียังไงกันก่อน นะครับแล้วก็อันที่2ครับมันมาจากการที่ อาร์เซนอลเจอกับแมนยูผลพวงกับการเจออาร์เซนอลแมนยูทำให้โอกาสในการคว้าแชมป์ premierleague อังกฤษมันน้อยลงอย่างที่เราได้ทราบอยู่แล้ว แล้วก็เลยมีนักวิจารณ์กูรูอดีตนักเตะออกมาพูดถึงอาร์เซนอลในแง่มุมหลายอย่างแล้วตัวของรอยคีนเนี่ยก็เชื่อว่าอาร์เซนอลปืนใหญ่ปีหน้าก็น่าจะไม่ได้แชมป์อีก ก็น่าจะแห้วอีกก็เลยหยิบมาเล่าสู่กันฟังว่าทำไมเขาถึงมองอย่างนั้นแล้วก็ต่อยอดไปที่เรื่องของการเสริมกองหน้าแล้วก็เรื่องของซาลิบาที่พูดถึงว่าเขาต้องการอยู่กับทีมต่อไปแล้วต้องการคว้าแชมป์หรือว่าสิ่งพิเศษกับอาร์เซนอลซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดทั้งหมดทั้งมวลที่องค์รวมก่อน เกี่ยวกับเรื่องของโอกาสในฤดูกาลหน้าของอาร์เซนอลนะครับไปดูกันก่อนครับว่ารอยคีนเนี่ยเขาพูดอะไรยังไงแล้วทำไมนะครับฝั่งของ เดลิเมลเนี่ยก็เลยเขียนวิเคราะห์ออกมาว่า บางทีแล้วเนี่ย รอยคีนอาจจะพูดถูกก็ได้กับ6เหตุผลที่บอกว่าทำไมรอยคีนอาจจะพูดถูกต้อง เพราะว่าอาร์เซนอลตอนนี้นั้นยังไม่มีความสามารถมากพอที่จะลุ้นแชมป์หรือว่าคว้าแชมป์ premierleague อังกฤษ นะครับเขาก็ร่ายยาวนะพูดถึงว่าอาร์เซนอลตอนนี้นั้น แต้มเนี่ยตามหลังลิเวอร์พูลกี่คะแนนแต่เมื่อเรามาดูภาพรวมของอาร์เซนอลคือโอเคอาร์เซนอลจำเป็นต้องเสริมนักเตะกองหน้าก็จริง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใครเข้ามาแล้วอาการบาดเจ็บของมาร์ติเนลลี่บูคาโยซาก้ากาเบรียลเชซุสเป็นอะไรที่ ยากเข้าไปอีกครับ ซึ่งรอยคีนก็เชื่อว่า อาร์เซนอลนะครับ ยังเป็นทีมที่ไม่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ premierleague อังกฤษใน ฤดูกาลหน้าไม่มี เขาใช้ว่าเป็น evidence นะครับก็คือเป็นหลักประกันชัดเจนว่ามันไม่มีอะไร confirm ว่าถ้าหากว่าอาร์เซนอลปรับปรุงทีมขึ้นมาในฤดูกาลหน้าแล้วพวกเขานั้นจะสามารถคว้าแชมป์ premierleague อังกฤษได้ เพราะอาร์เซนอลมีปัญหาเยอะมากครับไม่ใช่แค่เรื่องแค่กองหน้าเรื่องของอาการบาดเจ็บอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าว่าคุณดูขุมกำลังของอาร์เซนอลในภาพรวมแล้วพบว่า มันกำลังจะเข้าสู่ cycle สุดท้ายวงจรสุดท้ายของฟุตบอล เพราะว่าทีมชุดนี้มันเติบโตมาด้วยกัน3ปี4ปีแล้วแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเลยแล้วมันอาจจะทำให้นักเตะหลายคนเริ่มรู้สึกว่า มันจะถึงจุด peak แล้วอ่ะอาจจะเหนื่อยล้าแล้วหรือเปล่านะครับซึ่งตัวของเดลิเมลเองก็เลยหยิบเรื่องนี้มาวิเคราะห์นะครับว่าอันดับแรกนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของกองหน้าของอาร์เซนอลอาร์เซนอลต้องการจะอัปเกรดกองหน้าแน่นอนเราทราบอยู่แล้วว่ามันมีนักเตะกองหน้าหลายคนที่อยู่ใน list ของอาร์เซนอลแต่คำถามคือการที่อาร์เซนอลจะเสริมนักเตะกองหน้าเข้ามาสู่ทีมนั้น มันจะเป็นโจทย์ที่อาร์เซนอลสามารถคว้าแชมป์ได้จริงๆไหม เราพูดถึงสไตล์ของนักเตะ เป๊ปเองเคยเล่นนักเตะ false nine ที่ไม่ใช่เป็น classic number nine เนี่ยนักเตะเบอร์9เนี่ยมาตั้งนานละคุณได้เห็นแล้วว่า มีนักเตะ มากมายที่เล่นในแบบนี้แต่การทำประตูคือจุดที่มันสุดๆของอาร์เซนอล คุณได้เห็นแล้วนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นมีนักเตะทางฝั่งซ้ายอย่างมาติเนลลี่ทรอสซาซึ่ง ถ้าดูจริงๆแล้วก็หมายความว่าเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ สร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอลให้กับโอกาสในการทำประตูนะครับตัวของมาติเนลลี่นั้นมีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆแต่คนก็เห็นแล้วว่าเขาเองก็ ยังหาฟอร์มที่ดีสุดของตัวเองยังไม่เจอ นักเตะของอดีตนักเตะไบรตันอย่างทรอสซาเองก็ถือว่า มีคุณภาพแล้วก็มีประโยชน์ให้กับทีมครับแต่ถ้าคุณดูแล้วสิ่งสำคัญของอาร์เซนอลก็คืออาร์เซนอลยังหาคนที่อยู่ฝั่งซ้ายแล้ว คุกคามคู่แข่งแบบตรงๆไม่ได้เลย นะครับอาจจะมีอีธานวาเนรี่นักเตะดาวรุ่งที่ถูกส่งลงสนามแล้วก็ทำผลงานได้ดีและมีโอกาสจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้ถึงระดับโลกได้เลยเนี่ย แต่ตอนนี้เขาเล่นตำแหน่งของปีกขวาแทนที่ของบูคาโยซาก้าใช่ไหมครับผม แล้วถามว่าเมื่อซาก้ากลับมานั้นเขาจะเล่นตรงไหนซึ่งจุดนี้ครับทำให้มิเกลต้าจำเป็นต้องคิดแล้วก็พิจารณาเหล่านี้ได้มากขึ้นแต่ว่าผลงานของเขาที่เจอกันกับ PSV Eindhoven ในเกมที่ถล่มไป 7-1 ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจว่าเขาสามารถจะเติบโตได้อะไรอีกค่อนข้างเยอะ นะครับดังนั้นเมื่ออาร์เซนอลอัปเกรดกองหน้าเข้ามาแล้ว มันจำเป็นต้องเป็นกองหน้าที่ทำประตูหรือกองหน้าแบบ false nine นี่คือคำถามว่า ถ้าเป็นทำประตูปุ๊บเนี่ยหมายความว่าคนอื่นต้องเน้นเรื่องของการสร้างสรรค์ให้กับกองหน้าแต่ว่าเป็นนักเตะประเภท false nine นักเตะคนอื่นที่เหลือต้องเป็นนักเตะที่ประเภท ทำประตู ยิงประตูให้ได้ซึ่งดูในภาพรวมของนักเตะอาร์เซนอลตอนนี้ ก็พอจะมีเพียงแค่ว่าบูคาโยซาก้าคนเดียวนะครับที่พอจะสร้างความมั่นใจให้ได้ นะครับอันต่อไปเขาพูดถึงเรื่องของว่าตอนนี้นั้น อาร์เซนอลเนี่ย ฤดูกาลนี้คืออาร์เซนอลคือทีมที่ 9 ถอยหลังลงคลองจากปีที่ผ่านมา อ่ะ เรื่องนี้เขาบอกว่า ถ้าเรามาดู gap ระยะห่างของอาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลตอนนี้มันห่างมันต่างกับการเจอกันกับซิตี้2ฤดูกาลที่ผ่านมากันเลยมัน drop ลงไปมากๆนะครับลิเวอร์พูลเองเนี่ยไม่ได้มีการเสริมทีมอะไรมากมายชัดเจน แต่พวกเขามีโครงสร้างที่ดีจากลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาแล้วก็ ปรับเปลี่ยนรูปแบบบางอย่างที่ทำให้ทีมนั้นมีระบบที่มันเสถียรมากขึ้น ขณะเดียวกันนักเตะหลายๆคนก็กลับมามีผลงานที่ดีมีความที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง นะครับโอเคครับลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะ drop ไปเมื่อปีก่อนก่อนที่จะกลับมาในปีนี้เพราะว่าปีก่อนมีทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะ มีนั่นมีนี่แต่มันก็ไม่ได้การันตีนะครับว่า เมื่อผ่านไปหนึ่งฤดูกาลแล้วคุณจะกลับมาได้เหมือนลิเวอร์พูลเพราะอาร์เซนอลเองเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเขาเล่นกันแล้วติดๆขัดๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของการบาดเจ็บของนักเตะมันเป็นเรื่องของรูปแบบวิธีการเล่นแล้วก็สไตล์การเล่นที่คุณจะเห็นว่าอาร์เซนอลเนี่ย ไม่ได้โล่งใจไม่เล่นแบบไหลลื่นแบบ floody แบบดีๆเหมือนเมื่อก่อนเลยจุดนี้เนี่ยเขามองว่าอาร์เซนอลกำลังถอยหลังไปอยู่ใน step บางอันที่ พวกเขาจำเป็นต้องปรับปรุงพัฒนาและถ้าหากว่ายังคงกลับไปเล่นแบบเดิมในฤดูกาลหน้า มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากกับอาร์เซนอลในการจะลุ้นแชมป์ นะครับอันต่อไปคือเรื่องของคะแนนเรื่องของแต้ม อาร์เซนอลเองเนี่ยยังไม่เคยทำผลงานที่มีแต้มขึ้นไปแตะในเลข90ได้เลย แต่เต็มที่ก็คือ89แล้วเมื่อคุณดูปีนี้เนี่ยมันควรจะเป็นปีที่มันสุกงอมของอาร์เซนอล แต่อาร์เซนอลเองก็กลับทำไม่ได้กันแต่อย่างใด นะครับแต่เรื่องนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่อีกมุมมองหนึ่งคนละแบบ มันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณเคยทำแต้มขึ้นไป90หรือเปล่าเพราะว่าในแต่ละปีมันก็มีความแตกต่างกันออกไป นะครับดังนั้นจุดเรื่องนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีน้ำหนักมากนัก เนาะ ผมเลยข้ามดีกว่าอันต่อไปเพราะว่าจุดสำคัญก็คือว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยรูปแบบสไตล์การเล่นของอาร์เซนอลจะมีการปรับปรุงดีขึ้นกว่านี้ไหม เขาไปยกเอาคำพูดของแกรี่เนวิลที่เจอกันกับแมนยูครับบอกว่าอาร์เซนอลไม่สามารถเล่นเกม counter attack ได้ อาร์เซนอลเน้นการครองบอลใน final third ก็จริงแต่ว่าเขาก็กลับไม่มีการปรับปรุงพัฒนา ในพื้นที่สุดท้ายได้อย่างที่ควร โอเคครับอาจจะมีเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามา แล้วก็ต้องสลับสับเปลี่ยนนักเตะในการเล่นในหลากหลายในเรื่องของตำแหน่งมากยิ่งขึ้น แต่ปัจจุบันนี้เนี่ย สิ่งที่เราได้เห็นมากขึ้นก็คือว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่การ build up จากแนวรับขึ้นสู่ข้างบนแล้ว แต่มันคือเรื่องของ tempo เป็นเรื่องของจังหวะเรื่องของความเร็วที่คุณจะครองบอลแล้วก็ไปถึงจุดที่ทำประตูได้ยังไงบ้าง นะครับเพราะว่าเมื่อคุณมาดูสถิติของอาร์เซนอลคืออาร์เซนอลคือทีมที่ทำประตูได้น้อยมากๆจากเรื่องของเกม counter attack กับ13ประตูเท่านั้นซึ่ง13อันดับ13ของ premierleague เท่านั้นซึ่งมันถือว่าน้อยจริงๆ ไอ้จุดเนี้ยครับ มันจะเป็นปัญหาของอาร์เซนอลอันนี้ต้องโยงกลับไปในเกมที่เจอกับแมนยูครับว่าอาร์เซนอลนั้น ถ้าเล่นโต้กลับดีๆพวกเขาก็มีโอกาสได้ประตูแต่อาร์เซนอลใช้เวลากับการเล่นบอลเยอะจนเกินไป นะครับทำให้การทำประตูในจุดสุดท้ายของอาร์เซนอลมีปัญหา อันต่อไปเขาบอกว่าปัญหาก็คือเรื่องของ cycle ของนักเตะ วงจรของนักเตะหลายคนที่ อาจจะเริ่มหมดไฟแล้ว หรือ อาจจะ สัญญาที่อาจจะต่อไม่ได้นะครับอย่างกราเบรียล มากัลเยสอย่างวิลเลียมซาลิบาหรืออีกหลายๆคนที่มีข่าวว่าสัญญาก็ใกล้จะหมดจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่อาร์เซนอลจะต้องทำอย่าง ระมัดระวังนะในเดือนในซัมเมอร์นี้เพราะถ้าว่าอาร์เซนอล ไม่สามารถต่อสัญญานักเตะได้คนหนึ่ง มันจะส่งผลต่อองค์รวมของนักเตะคนอื่นๆและอาร์เซนอลจำเป็นต้องหานักเตะเพื่อมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นถ่ายเลือดใหม่ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าจะเอาแค่ตรงนี้ตรงนี้อย่างเดียว เพราะว่าสิ่งที่อาร์เซนอลสนใจคือเรื่องของนักเตะกองหน้าเรื่องของกองกลางเรื่องของปีกแต่ในความเป็นจริงคือควรที่จะมีการถ่ายเลือดใหม่เพื่อรองรับ cycle หรือว่าวงจร ความอิ่มตัวของนักเตะ ในทีมชุดนี้ เขายกตัวอย่างอย่างสเปอร์ในยุคของปอเชติโนที่เกือบคว้าแชมป์ UCL premierleague แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้แล้วก็ทีมก็แตก นะครับ แล้วยังพูดถึงว่า ก็อย่าลืมนะว่าซิตี้เองต้องกระโจนเข้าสู่ตลาดนักเตะในซัมเมอร์นี้แน่นอนลิเวอร์พูลเองปีก่อนไม่ได้ซื้อใครเลยแล้วปีนี้พวกเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องซื้อ จุดนี้มันจะคือสิ่งสำคัญที่บอกว่า อาร์เซนอลเนี่ย ไม่ใช่แค่อาร์เซนอลที่ซื้อนะ ทีมอื่นเขาก็ซื้อทีมอื่นเขาก็ปรับปรุงเหมือนกันดังนั้นเมื่อซื้อเมื่อปรับปรุงขึ้นมาแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าอาร์เซนอลนั้น จะไปข้างหน้าทีมเดียวทีมอื่นเขาก็ไปได้อีกถึงแม้ว่าพวกเขาจะต้องซื้อนักเตะเข้ามาเพื่อเป็นตัวจริงเพื่อปรับตัวปรับทีมก็ตาม แต่ประเด็นสำคัญก็คือพวกเขามีรากฐานที่ดีอยู่แล้วอย่างลิเวอร์พูลเองอาจจะต้องขาดบางตำแหน่งอย่างเช่นไม่รู้ว่าโมซาลาห์เป็นยังไงบ้าง เฟอร์กิลฟานไดเทรนต์อะไรเงี้ยแต่ในแง่ของระบบทีมโดยรวมพวกเขาก็ยังโอเคอยู่ นะครับเราไม่รู้ว่าพวกเขาจะขึ้นไปถึงแชมป์ได้อีกหรือเปล่าแต่ว่าในแง่ของทรงวิธีการเล่นคือพวกเขาไม่ได้ปรับทีมเยอะ ซึ่งจุดนี้ครับอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ เขาเรียกว่าทำอันตรายหรือว่าเป็นโอกาสที่ทำให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์ได้ยากขึ้นแมนซิตี้ จะต้องซื้ออีกต้องปรับทีมอีกและถ้าหากว่าโรดี้กลับมาได้กองหลังคู่กองหลังกลับมาบางทีแมนซิตี้อาจจะกลับมาเป็นทรงเดิมได้อีกด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเรื่องนี้จึงบอกว่าเป็นเรื่องที่อาร์เซนอลดูทรงยากหน่อยกับการจะคว้าแชมป์ ในฤดูกาลหน้า นะครับอันนี้เป็นตัวของรอยคีนพูดเอาไว้แล้วก็เดลิเมลมาพูดเพิ่มเติม ทีนี้ครับไปที่การพูดถึงว่าทำไมอาร์เซนอลไม่ควรเสริมทัพแค่กองหน้า กองหน้าคนเดียวมันไม่ใช่เป็น ตัวที่ทำให้อาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ premierleague อังกฤษ ได้ในฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าองค์ประกอบหลักของอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่องกันเลย มันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของกองหน้าครับเมื่อคุณมาดูขุมกำลังของอาร์เซนอลในแต่ละตำแหน่งคุณจะพบว่าอาร์เซนอลจำเป็นต้องปรับปรุงทีมให้มันดีขึ้น ทำไมอาร์เซนอลถึงยังต้องส่งนักเตะอย่าง ดาวิดรายาครับมือหนึ่งลงเล่นตลอดเลย นะครับเนโต้ไม่สามารถลงเล่นในบอลถ้วยในประเทศได้เพราะว่าติดทั้งคัพไทยด้วย ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มิเกลต้าเองก็ไม่มีความมั่นใจมากพอว่าเนโต้จะมาช่วยทีมได้ขนาดไหน อาร์เซนอลต้องมองหานักเตะผู้รักษาประตูมือ2ที่ไม่ใช่แค่เอามานั่งสำรองแต่สามารถพัฒนาขึ้นไปทัดเทียมหรือว่าแซงหน้าตัวของดาวิดรายาได้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราทราบอยู่แล้วว่าเรามีโจนกราเซียอยู่แล้วเหมือนกัน ทีนี้มาดูที่ตำแหน่งของแบ็คครับแบ็คซ้ายเรามีนักเตะแบ็คซ้ายหลายคนแต่เราจะปล่อยทั้งคิเรนเทนี่ ทั้งโอเลซานเดอร์ซินเชนโกยังมีริคาโดคาลาฟิออรีที่เล่นได้มีทั้งมาลลุยส์เกลลี่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับและยังโยกโทมิยาสึที่ สัญญาจะหมดปีหน้าเหมือนกันสัญญาใกล้จะหมดแล้วก็มีอาการบาดเจ็บทำให้อาร์เซนอลไม่ได้ซื้อเขาเข้ามา แบ็คขวาเรามีทั้งเบนจามินไวท์ทั้งเจรินทิมเบอร์และทิมเบอร์เองก็โยกไปเล่นทางฝั่งซ้ายได้นะครับ ตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กคิมิออก็น่าจะออกไปจากทีมแล้วแหละนะครับดูจากหลายๆอย่างตอนนี้อาร์เซนอลจำเป็นต้องเสริมเซนเตอร์เข้ามาเพื่อทำให้ มันแข็งแกร่งขึ้นเพราะอาร์เซนอลจะต้องกลับไปสู่การระบายนักเตะบางส่วนที่ไม่ได้ใช้งาน แล้วก็ต้องดึงนักเตะบางคนที่จะเข้าไปข้างหน้าได้อีก มิดฟิลด์เราเห็นแล้วว่าจอร์จินโญ่ไม่ไหวแล้วปาเตเองก็น่าจะไม่ได้สัญญาใหม่ มีชื่อของมาตินซูบิเมนดี้ แต่ซูบี้คนเดียวเนี่ยเข้ามามันก็ยังไม่พอครับเพราะอาร์เซนอลต้องเติมนักเตะกองกลาง อีกคนหนึ่งเข้าไปเพื่อทำให้ทีมเนี่ยมี การสับเปลี่ยนหมุนเวียน เพราะว่าปีนี้เห็นชัดเจนแล้วว่านักเตะอาร์เซนอลมีอาการเหนื่อยอาการล้าจากการเตะถี่ไม่พอจากวิธีการเล่นสไตล์การเล่นคือไล่ press อย่างเดียวแล้วนักเตะ press มาหลายปี2ปี3ปีอ่ะ มันก็เป็นเหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปที่ให้ลิเวอร์พูลไล่ press แล้วมีอาการบาดเจ็บของนักเตะตรงนั้น นะครับปีกซ้ายมีทรอสซามีมาร์ตี้แต่ทรอสซาก็ไม่รู้ว่าจะต่อสัญญาหรือเปล่า ถ้าได้ราคาอาร์เซนอลคงจะปล่อยมาร์ตี้เองก็ฟอร์มก็ยัง ไม่ไปสุดเหมือนกัน มันอาจจะเพราะว่าด้วย นักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเบอร์8ของเราที่ ยังปรับตัวไม่ได้มันเลยทำให้ตัวของมาร์ตี้นั้น ไม่สามารถจะเล่นได้แบบที่เคยเล่น ปีกขวาเรามีบูโยซาก้าแล้ว มีวานเนรี่ที่ลงเล่นได้แล้ว นะครับแต่อาร์เซนอลจำเป็นต้องเสริมนักเตะเข้ามาอีกเพราะถ้าหากว่าจะเอาแค่ชุดเดิมๆก็แล้วมีปัญหาอย่างนี้ไม่ได้ เรื่องของมิดฟิลด์ตัวรุกมาร์ตินโอเดการ์ด ยังคงเป็น playmaker ของทีมแต่ถามว่าใครจะมาทดแทนโอเดการ์ด ก็ยังไม่แน่ใจอาจจะเป็นวานเนรี่หรือเปล่ายังมีฟาบิโอวีราที่ไม่ชัวร์ว่าจะขายออกไหม แล้วก็กองหน้าตัวเป้าที่อาร์เซนอลพูดถึงคืออาจจะมีไคฮาแวร์ตซ์ที่ลงเล่นได้แต่อาร์เซนอลจำเป็นต้องหาคนที่คอยจบสกอร์เมื่อเรามาดูในภาพทั้งหมดพบว่าการที่อาร์เซนอลจะซื้อนักเตะกองหน้าเบอร์ 9 เข้ามา อีกคนหนึ่ง สองคนมันไม่ใช่คำตอบแล้ว มันหมายความว่าอาร์เซนอลต้องยกเครื่องตัวเองใหม่อย่างน้อย 3-5 คน หากพวกเขาต้องการยืนระยะในการที่จะลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษในปีหน้าหรือคว้าแชมป์ในปีหน้า นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยมันยังต้องเพิ่มเติมไปอีกว่า Arsenal ไม่ใช่แค่ต้องเสริมนักเตะอย่างที่ว่าแต่ต้องเสริมนักเตะที่มีความพิเศษในแง่ของการคอยเป็น playmaker ในตัวได้คอยสร้างสรรค์เกมเป็นจุดเปลี่ยนของเกมได้เหมือนกันจะไม่เน้นเรื่องแค่พลังงานเหมือนเดิมอย่างที่เคยเอามาแล้ว นะครับซึ่ง choice พวกนี้ครับมันจะเป็น choice ที่ค่อนข้างกว้างของ Arsenal แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกถ้าหากว่า พวกเขานั้น โดนดึงนักเตะบางคนที่พวกเขาสนใจอยากได้ไป นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ Arsenal เองต้องทำงานอย่างรวดเร็ว ในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ก็เป็นตัวของอังเดรแบต้าว่าเขาจะสามารถทำได้ยังไงเพราะว่าเป็นคนที่ปิดดีลได้เร็วเหมือนกัน นะครับสุดท้ายเรามาคุยเรื่องของวิลเลียมซาลิบา ซาลิบาก็บอกว่าเขานั้นก็ต้องการอยู่กับ Arsenal ต้องการคว้าสิ่งที่พิเศษกับ Arsenal แล้วก็มีความสุขกับที่นี่มันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับกับการที่นักเตะต้องการอยู่กับทีมต่อไปแต่ประเด็นสำคัญคือพวกเขานั้น จะรักษานักเตะไว้ได้ทั้งหมดไหมถ้าว่าเขาทำได้ทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องดี นะครับ และที่สำคัญคือ ถ้านักเตะอย่างซาลิบายังคงอยู่กับทีมกาเบรียลยังคงอยู่กับทีมเขาเชื่อว่า Arsenal เนี่ย จะสามารถเดินไปในเหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมา แต่การเล่นเกมรับแข็งแกร่งอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เป็นโจทย์มันไม่ได้เป็นคำตอบที่บอกว่า คุณจะทำให้คุณเป็นแชมป์แค่คุณมีโอกาสที่คุณจะเป็นแชมป์แต่ Arsenal จำเป็นต้องเสริมในส่วนต่างๆเพิ่มอีกด้วยประเด็นสำคัญคือใจของนักเตะชุดนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้าง นักเตะที่อยู่แน่นอนก็คือมีเบนไวท์มีเมริโนมีดิเคนไรส์ นะครับในภาพนี้นะ แต่นักเตะในภาพนี้จะมีใครบ้างที่จะไม่อยู่กับทีมสเตอร์ริงซินเชนโก จอร์จินโยเทียนี่ถ้าคุณดูตามสัดส่วนนักเตะของ Arsenal ทั้งหมดตอนนี้1ใน3นักเตะของ Arsenal ทั้งหมดจะต้องออกจากทีมแล้วโครงสร้างบางอย่างของ Arsenal จะต้องถูกปรับเปลี่ยนอีกครั้งมันไม่ใช่แค่การต่อสัญญานักเตะชุดปัจจุบันที่มีอยู่แต่มันคือเรื่องของใจของนักเตะที่มีอยู่แล้วใจของนักเตะที่เข้ามาใหม่จะคอยเสริมสร้างกันและกันยังไง เพื่อที่จะคว้าแชมป์ แล้วถ้าไม่ได้ขึ้นมา มันจะเป็น cycle สุดท้ายของ Arsenal อย่างนี้หรือเปล่านี่คือคำถามต่อไปที่มิเกลต้ากับทีมงานจำเป็นต้องคิดพิจารณาให้ดี นะครับเพราะว่าฟุตบอล premierleague อังกฤษเนี่ย มันมีความเข้มข้นในการแข่งขันสูงถ้าอาร์เตต้านะไปคุมที่อื่นบางทีเนี่ยทำไม่ต้องเยอะครับก็คว้าแชมป์ได้ละ เพราะว่าในแง่ของการแข่งขันในแง่ของแท็กติกในแง่ของคุณภาพต่างๆ premierleague อังกฤษนี่คือสุดๆมากๆอย่างปีนี้ใครจะคิดว่า ทีมอย่างบอร์นมัธทีมอย่างฟอเรสต์ พวกนี้จะขึ้นมาใครคิดว่าแมนยูจะตกไปใครจะคิดว่า เชลซีจะยังขึ้นมาไม่ได้สุดๆขนาดนั้นสเปอร์อะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างเนี่ยหลายองค์ประกอบกับ premierleague อังกฤษดังนั้นแล้ว ฤดูกาลไม่ใช่ฤดูกาลซัมเมอร์นี้จะเป็นตัวชี้วัดของอาร์เซนอลมากว่าทิศทางของทีมนั้นมันจะเป็นยังไงเพราะว่าในแง่ของบทเรียนครับสโมสรแห่งนี้ได้รับบทเรียนมาแล้วว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บนักเตะไม่พอใช้ นักเตะที่คุณภาพไม่ถึง พวกเขาทราบหมดแล้ว การขาดนักเตะตำแหน่งตรงไหนพวกเขารู้หมดแล้วดังนั้นพวกเขาก็จำเป็นต้องเสริมนักเตะ ให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อที่จะคว้าแชมป์ premierleague อังกฤษในฤดูกาลหน้าให้ได้ ครับนี่ก็เป็นภาพรวมของคอลัมน์ต่างๆนะครับที่ผมหยิบมารวมให้ทุกคนได้ฟังกันสำหรับวันนี้พอดีมันไม่อยู่บ้านอะเนาะดังนั้นก็เลยแบบอาจจะแบบไม่ละเอียดทั้งหมดทั้งมวลนะครับแต่เดี๋ยวกลับแล้วก็เดี๋ยวก็จะละเลงให้อย่างเต็มที่กันเลย แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ happy แหละพอเข้าไปสู่รอบ8ทีมสุดท้ายใช่ไหม มีแค่ทีมเรามีแค่วิลล่า2ทีมที่เข้าไปได้ มันก็มีความสุขดีแต่ว่าผมคิดว่าเรามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์สูงนะถ้าหากว่าเราผ่านมาดริดไม่ได้ แต่แค่ว่านักเตะเราจะสู้หรือเปล่าใจจะสู้ขนาดไหน นะครับก็ต้องติดตามก็ต้องลองดูกันต่อไป นะครับส่วน premierleague ก็ปล่อยให้ลิเวอร์พูลได้แล้วล่ะ ไปโฟกัส premierleague ไปโฟกัส UCL ดีกว่าแต่ไม่ใช่ว่าแบบปล่อยหมายความว่าไม่เอาแล้วไม่ใช่อย่างนั้นก็คือเล่นเล่นไปเรื่อยๆเล่นแบบให้มันมีความ เล่นมันเต็มที่ที่สุดอะนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์ผมว่าเราไป UCL น่าจะดีกว่า นี่คือเรื่องราวของอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ